เด้อผักหนามอวบๆกับแจ่วลาวพี่น้องนี่อวบคัก อวบมากเลยนะคะเนี่ย นี่จ้าลวกแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลวกแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ดอก อันนี้ก็กรอบแบบว่ายอดอวบๆยอดใหญ่ๆแจ่วลาว แจ่วลาวสุกนะคะบ่มีตอนปลา แจ่วลาวแจ่วลาวแบรนด์แซ่บบักคักนะคะนี่ มีขายนะคะ กระปุกนี้นะคะ130กรัมนะคะ6,000วอนจ้ะพี่น้อง นี่ต่วยเอาเลย จะมีความเผ็ดความนัวความเค็ม ค่ะ ต่วยไป แซ่บผัก ทุลุปเกาหลี เนี่ย อวบๆเงาๆพันไปพี่น้อง ได้หนึ่งปลาเนาะหนึ่งปลาลวกผักเนี่ย เหมาะขนาด ต่วยไป ต่วยหลายๆโลด กินผักตามฤดูกาลเป็นยา ผักตามฤดูกาลนะคะ ถ้าเป็นนาผักน้ำ นาผักเนาะกินผักตามฤดูกาลเป็นยาพี่น้อง เป็นยานะคะ เป็นยา